รายงานผลการปฏิบัติงานและการบริหารจัดการองค์กร ของกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ได้ยึดมั่นในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามโบราณราชประเพณี อย่างถูกต้อง เรียบร้อย สง่างาม และสมพระเกียรติ โดยมีผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง การขอรับพระราชทาน ณ งานประสานขอพระราชทานเพลิง ศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรี จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบสาม หมาย สอง การปฏิบัติงานตามภารกิจ พิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ตามหมายรับสั่งจากสำนักพระราชวัง ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี จำนวน ห้าร้อยสิบห้า หมาย สาม การปฏิบัติงานสนับสนุนเกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน จำนวน สิบเอ็ด งาน และ สี่ การปฏิบัติงานสนับสนุนการปฏิบัติงานของส่วนราชการและหน่วยงานอื่นๆ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก งาน จากผลการปฏิบัติงานดังกล่าว กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ได้ดำเนินการบริหารจัดการองค์กร ในภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ภายใต้การบริหารจัดการภาครัฐ สี่ มิติ ได้แก่ งาน งบ ระบบ คน โดยมีวัฒนธรรมจังหวัด ในฐานะผู้บังคับบัญชาของกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน เพื่อบริหารงานเกี่ยวกับการวางแผน บริหารการจัดการ จัดระบบงาน อำนวยการ สั่งราชการ มอบหมาย กำกับ แนะนำ ตรวจสอบ ประเมินผลงาน ตัดสินใจ และแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับงานที่รับผิดชอบ ซึ่งมีข้าราชการ พนักงานราชการ และจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอก ในฐานะผู้ปฏิบัติงานระดับต้น ที่ต้องใช้ความรู้ ความสามารถทางวิชาการในการทำงาน เพื่อขับเคลื่อนภารกิจให้บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งสามารถจำแนกตามลักษณะงานที่ปฏิบัติในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติงาน เป็นที่ทราบกันว่ากลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นใหม่ ประกอบกับลักษณะงานที่ปฏิบัติในด้านต่างๆ ต้องใช้ทักษะเฉพาะที่จำเป็น จะต้องมีประสบการณ์ และทักษะที่เหมาะสมตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และจะต้องปฏิบัติงานให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ กฎระเบียบของทางราชการอย่างเคร่งครัด และธรรมเนียมปฏิบัติตามโบราณราชประเพณี ดังนั้นจึงเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่ง ที่จำเป็นจะต้องใช้บุคลากรในฐานะผู้ปฏิบัติงานที่มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญในงานเฉพาะด้านสูงมากเป็นพิเศษ ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ได้ให้ความสำคัญในการบริหารทรัพยากรบุคคลภาครัฐ ให้มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน จะมีการแบ่งชุดปฏิบัติการออกเป็นสี่ชุด ชุดละสี่นาย โดยมีข้าราชการและพนักงานราชการทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ โดยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานพิธีจะได้รับมอบหมายให้มีการสลับสับเปลี่ยนในการปฏิบัติงานแต่ละหน้าที่เพื่อทำให้บุคลากรมีความเชี่ยวชาญของงานเฉพาะด้านที่เกิดจากการพัฒนาทักษะการสอนงานและการสั่งสมประสบการณ์รายบุคคลที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งทุกครั้งการปฏิบัติงานจะมีการฝึกทบทวนก่อนออกปฏิบัติงานและการแบ่งหน้าที่การปฏิบัติงานตามหมายรับสั่งนอกจากนี้เพื่อให้การพัฒนาศักยภาพและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานในแต่ละเดือนจะมีการจัดทำตารางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีประกอบด้วยตารางการปฏิบัติหน้าที่ประจำงานประสานขอพระราชทานเพลิงณศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรีตารางการฝึกซ้อมการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานและตารางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีในการดูแลและบำรุงรักษาเครื่องเกียรติยศประกอบศพและสิ่งของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานณอาคารพิพิธภัณฑ์พระครูอุทัยธรรมธารีเสงสุขิโต สอง ด้านการวางแผนกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานได้วางแผนการทำงานที่รับผิดชอบทั้งงานตามหลักภารกิจพื้นฐานหรืองานตามหน้าที่ความรับผิดชอบหลักงานตามหลักภารกิจยุทธศาสตร์หรือภารกิจที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษและงานตามภารกิจพื้นที่จังหวัดการบริหารงบประมาณการจัดระบบงานและการบริหารทรัพยากรบุคคลในภาพรวมของภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานร่วมดำเนินการวางแผนการทำงานกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีโดยมีการจัดทำแผนการปฏิบัติราชการประจำปีเพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารงานกำกับติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการของกลุ่มงานในสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงานและติดตามประเมินผลเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ที่กำหนด ทั้งนี้เห็นว่าคนนับได้ว่าเป็นทุนมนุษย์และทรัพยากรทางการบริหารที่มีคุณค่ามากที่สุดดังนั้นจากการศึกษาเรื่องการบริหารทรัพยากรบุคคลในกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีพบว่าควรมีการจัดทำแผนการบริหารทรัพยากรบุคคลให้ครอบคลุมทุกด้านทั้งในระยะสั้นและระยะยาวทบทวนและปรับปรุงโครงสร้างและกรอบอัตรากำลังขององค์กรให้มีความเหมาะสมเพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนภารกิจเกี่ยวกับการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป สาม ด้านการประสานงาน กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานได้ประสานการทำงานร่วมกันทั้งภายในและภายนอกหน่วยงานโดยได้บูรณาการการปฏิบัติภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานทั้งในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและให้ความร่วมมือกับการสนับสนุนการดำเนินงานเกี่ยวกับการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานของกรมอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่สี่ฉะเชิงเทรา ตลอดจนกลุ่มอำนวยการอื่นๆได้เป็นอย่างดีเพื่อให้เกิดความร่วมมือและผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดนอกจากนี้ได้ดำเนินการชี้แจงและให้รายละเอียดข้อมูลข้อเท็จจริงแก่บุคคลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือในการดำเนินงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยจะส่งผลต่อการขับเคลื่อนภารกิจให้เป็นไปตามพระบรมราโชบายที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชการบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์และประชาชนมีสิทธิตามหลักเกณฑ์ของสำนักพระราชวังได้รับสิทธิดังกล่าวอย่างทั่วถึงซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าอย่างหาที่สุดมิได้และ สี่ ด้านการบริการกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานได้ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนทั่วไปเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีการรวบรวมและจัดทำองค์ความรู้เกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานจากแหล่งต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อเผยแพร่ผ่านช่องทางเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีและกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน มีการเผยแพร่แผ่นพับการขอพระราชทานเกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานไปยังผู้นำทางศาสนาทุกศาสนาส่วนราชการทุกส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทุกหน่วยงานอำเภอทุกอำเภอผู้บริหารสถานศึกษาในจังหวัดปราจีนบุรีทุกแห่งสถานีตำรวจภูธรทุกแห่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี มีการเผยแพร่เอกสารความรู้การขอพระราชทานเกี่ยวกับพิธีการศพให้แก่ข้าราชการบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ประชาชนที่มีสิทธิ์หน่วยงานและบุคคลทั่วไปในวันที่ออกปฏิบัติงานตามหมายรับสั่ง และ สี่ มีการลงพื้นที่ให้คำปรึกษาแนะนำชี้แจงและให้รายละเอียดขั้นตอนการปฏิบัติเกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตามหลักเกณฑ์ของสำนักพระราชวังและกระทรวงวัฒนธรรมที่กำหนดก่อนวันปฏิบัติงาน จากการศึกษาเรื่องการพัฒนาการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีพบว่าควรส่งเสริมการพัฒนาด้านบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญและเพิ่มช่องทางการสื่อสารให้มากขึ้นเพื่อให้เกิดการรับรู้รับทราบสิทธิ์การขอพระราชทานให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้องค์กรควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาการประชาสัมพันธ์ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคโดยมีการกำหนดยุทธศาสตร์นโยบายและแผนงานเพื่อให้การขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานได้สร้างความพึงพอใจต่อการปฏิบัติหน้าที่และการรับรู้สิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์และทายาทโดยยึดมั่นหลักการทำงานของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีจนทำให้เกิดพลังสำคัญคือการบอกต่อที่เรียกว่าปากต่อปากอันจะทำให้การขับเคลื่อนภารกิจเป็นไปตามพระบรมราโชบาย จากรายงานผลการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานและการบริหารจัดการองค์กร ในภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานของกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ได้สนองงานสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เป็นไปตามพระบรมราโชบายอย่างสมพระเกียรติ สร้างความภาคภูมิใจและความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ให้แก่ทายาท ครอบครัวและวงตระกูลของผู้วายชน ซึ่งเป็นผู้ได้ประกอบคุณงามความดีและกระทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ ได้รับเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ตลอดจนสามารถบริหารจัดการงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานให้เป็นไปตามแนวทางที่กระทรวงวัฒนธรรมกำหนดอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่งผลให้การปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานเป็นไปอย่างถูกต้อง เรียบร้อย สง่างาม และสมพระเกียรติ